รีวิวรถ แปด นาทีกับคันนี้ค่ะ นี่เลย Mitsubishi Mirage นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง Eco Car ประหยัดน้ำมันมากแล้วตัวนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเพียงแค่ลูกค้านำแค่แบงค์สิบมา หนึ่ง แบงค์รับส่วนส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทได้เลยนะคะ คันนี้ออกรถ สิบ บาท งวดผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ตลอดสัญญาขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ คันนี้นะ ออกแบบฟรีดาวน์ได้เลย วันนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะพาลูกค้าดูออปชันของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะว่าตัวนี้น่าเล่นตรงไหนบ้าง แล้วตรงนี้ก็คือเป็นตัวหน้าใหม่ด้วย แล้วงวดผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ถ้าซื้อสดตัดโปรอยู่ที่ สามแสน ต้นๆนะคะ ตัวนี้นะ พร้อมโอนเล่มให้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปชมกัน ของด้านหน้าของเรานะคะ พี่ของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของกระจังหน้าของโฉมประมาณปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไฟหน้าของน้องก็จะเป็นตัวของฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างของเราก็คือจะเป็นแม็กมาจากศูนย์โรงงานนะพี่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ลูกค้าคนไหนที่ดูคลิปของน้องแป้งวันนี้นะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์หรือขอจอให้ เดี๋ยววันนี้แต่งแม็กให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะพี่ ฝากแคปแคปหน้าจอวิดีโอนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวน้องหาชุดแต่งให้นะพี่ อ่า มาส่วนของด้านข้างของเรา ถ้าสมมติว่าเราล็อกรถนะคะ ตัวตัวกระจกนี้ก็จะเป็นกระจกของอัตโนมัตินะพี่ ก็คือจะปิดอัตโนมัติเลย แล้วถ้าสมมติว่าเราเปิด อ่ะ นี่ อ่า อันนี้คือไฟไฟเลี้ยวด้านข้างก็คือจะติดของตัวกระจกรถเลยประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ส่วนของด้านในของเราก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นกุญแจประมาณนี้ เป็นกุญแจหมุนนะคะ แล้วก็จะมีตรงรีโมทก็คือตรงแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็เปิดดูด้านในของเรา ส่วนด้านในของเรานะ โอ้โห ใหม่นะพี่ ใหม่อยู่นะ คุมโทนเป็นตัวของสีดำนะคะพี่ดูแลรักษาง่ายนะคะ อ่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บ ออปชันเราจะอยู่ประมาณนี้เลยเป็นตัวของเบาะผ้านะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะพามาสตาร์ทรถดู ดูจงดูจอ ฟังคงฟังเครื่องนะคะ ว่าตัวนี้เดิมๆไหม เป็นยังไงบ้างนะพี่นะ อ่ะ พี่ดูตรงนี้ได้เลย รอยด้านข้างนะคะ พี่รอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะ อ่ะ ส่วนตรงขอบประตูพี่ดู เครื่องเดิมๆเลยค่ะ พี่มีรับประกันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอน ลูกค้าดูตรงด้านด้านข้างของรถได้เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตมาจากศูนย์โรงงานนะคะถ้าตัวนี้มีรอยโค้งรอยขันก็คือรอยตรงนี้ก็คือจะไม่ตรงกันแล้ว นี่ ตรงที่มันมีขีดรอยนะคะนี่ แบบนี้เขาจะเรียกว่าเดิมๆนะคะ พี่นะ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ทางด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นของทรงรถเก๋งทรงห้าประตูนะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลย ส่วนด้านท้ายของเราก็คือจะเป็นตัวของไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็คือจะมีเป็นไฟ อ่า ด้านหลังให้ก็คือไฟเบรกดวงที่สามให้ติดของตรงนี้นะคะติดตัวของสปอยเลอร์หลังให้ ตัวนี้ก็เป็นทรงห้าประตู สามารถ นี่ อันนี้ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลย ใส่โค้งใส่ของได้ปกติเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าใส่ของชิ้นใหญ่ก็สามารถพับเบาะเรียบใส่ของได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังของน้องก็ ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นตัวของ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของชุดปะนะคะ ตัวใหม่จะไม่มีเป็นตัวยางอะไหล่นะคะ จะเป็นตัวชุดปะเลย อ่าพี่ดูตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะคะ พี่ใหม่ๆเลยนะ ตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้ก็ใส่ของได้เยอะ ตัวนี้ก็คือเป็นแผ่นรอง ส่วนนี้ก็คือจะเป็นที่กันกลิ่นนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ใช้ก็ถอดไว้ที่บ้านได้ปกติเลย หรือว่าถอดไว้ด้านล่างได้ปกติเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ปัดอ่า ปัดหมอกอะไรเงี้ยค่ะพี่อยู่ด้านหลังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ ส่วนลูกค้าคนไหนที่ติดเรื่องของป้ายทะเบียนนะคะ พี่ไม่อยากได้ป้ายขอนแก่นนะ ทางร้านของน้องมีสองสาขา มีกรุงเทพแล้วก็ขอนแก่น ลูกค้าสามารถเลือกป้ายได้ปกติเลย เดี๋ยวทางร้านน้องโอนให้ฟรีนะพี่นะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบว่าไม่สบายใจนะพี่ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นทางการเติมน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะรับรองอ่ารองรับของน้ำมันเบนซินพี่ รองรับ อี ยี่สิบ เก้าห้าเก้าหนึ่ง ได้ปกติเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็สั่ง ฝั่งทางซ้ายนะคะ ตัวนี้นะ รอยเม็ดโอเมงอาร์ตยังชัดเจนหมดเลย นี่ เดิมๆมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ ส่วนตัวนี้ สวยนะคะ เดิมๆเลย อ่ะ เดี๋ยวน้องจะพาลูกค้าไปสตาร์ทรถดูนะคะพี่ว่าตัวนี้เครื่องเป็นยังไงบ้าง เครื่องเดิมไหม เดี๋ยวจะพาสตาร์ทดูด้านในก่อน เราก็จะพามาดูด้านนอกนะคะว่า รอยเม็ดโอเมกอาร์ตในหน้าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาชมอีกรอบหนึ่งอ่ะ ไปฟังเสียงด้านในกัน มาในส่วนของการสตาร์ทรถฟังเครื่องของด้านในนะคะ ว่าออปชันตรงนู้นตรงนั้นจะใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวน้องพาสตาร์ทรถดูนะพี่ อ่ะ เดี๋ยวรอหมุนก่อนนะคะ แล้วก็ฟืบ เหยียบเบรกแล้วก็กดหมุนได้เลย อ่า ฟังเสียงได้เลยนะคะพี่ องแอร์นะคะ เปิดได้ปกติเลย อันนี้น้องเปิดแอร์แบบ เปิดพัดลมเบอร์สามนะพี่ร้อนนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอร์อยู่ด้านคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย อ่า ไม่ใช่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันนะคะ ก็คือเป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิด อันนี้เปิดล็อกนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยรอบคัน ตัวนี้ก็คือจะเป็น อ่า ที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้า ตัวนี้ก็คือทางด้านขวาก็จะเป็นของออโต้นะคะ ก็คือเป็นฝั่งเดียว อ่า ส่วนด้านข้างก็จะใช้แบบอัตโนมือนะคะพี่ ไม่ใช่หมุนนะ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ส่วนทางด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะพี่ ตัว L ก็คืออยู่ทางซ้ายนะ ตัว R อยู่ทางด้านขวาค่ะ ถ้าสมมติว่าเราปรับทางเราขับปุ๊บ นี่ แล้วก็ไม่ต้องเอามือไปผลักนะคะพี่ ถ้าเอามือผลักก็คือตรงกระจกตรงนี้ก็คือจะพังนะคะ ลูกค้าก็ปรับปกติเลย นี่ ด้านข้างนะคะ ขึ้นลง ขึ้นลงตามลูกศรตามสายตาเราได้เลยนะคะพี่ตัวนี้นะ อ่า ส่วนเราปรับได้แล้วปุ๊บ กลับมาเป็นจุดปกติ หรือ หรือว่าลูกค้าจะมาฝั่งของ อ่ะ เกิงหนึ่ง เออ นี่ ฝั่งของทางด้านซ้ายปุ๊บ เรากดปุ๊บเราก็ เอียง ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่นะนี่ มาส่วนด้านหน้าของพวงอ่าพวงมาลัยของเราตัวนี้ก็ยังไม่เป็นของพวงมาลัย multifunction อันนี้ก็คือยังไม่เป็นนะคะเป็นตัวเริ่มต้นของน้องก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่ก็คือจะเป็นที่เปิดเสียงลดเสียง อันนี้ก็คือเป็น อ่าย้อนกลับอันนี้คือข้ามอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นจอ touch screen นะคะตัวนี้ก็คือยังไม่มีตัวของกล้องถอยนะพี่นะอ่าตัวนี้ก็ เอ๊ะตัวนี้มันมี Siri ด้วยหรอ มันมี Siri ด้วยหรอไม่ใช่หรอกตัวนี้ก็คือจะเป็นที่รับสายวางสายปกติพวงมาลัยของเราเออไม่ใช่ตัวของจอ touch screen ของเรานะคะตัวนี้ก็ อ่ะโฮมบ้านนะคะวิทยุเชื่อมต่อของบลูทูธได้แล้วก็เสียบสาย Apple CarPlay ได้ปกติรองรับนะคะพี่ตัวนี้ก็คือเสียบสายก็ขึ้นจอของแผนที่ปกติเลยชาร์จบงชาร์จแบตนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะพี่ อ่ะส่วนด้านหน้าของเราตัวนี้เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะคะตัวนี้ก็เลขไมล์ของนี้มีรับประกันนะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมล์แน่นอนแล้วตัวนี้มีรับประกันเรื่องไมล์ให้หรือทุกส่วนที่น้องแจ้งไปนะคะถ้าสมมติลูกค้าคนไหนซื้อไปแล้วยังไม่สบายใจลูกค้าสามารถขับไปเช็คเข้าศูนย์ได้เลยทางร้านของน้องถ้าตรวจเจออย่างใดอย่างหนึ่งที่น้องพูดไปลูกค้าสามารถเอารถเข้ามาที่ร้านน้องสามารถคืนเงินให้หรือ เปลี่ยนคันได้ปกติเลยเพราะว่ารถทุกคันก่อนส่งมอบน้องเช็คให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะพี่นะอ่าส่วนในของตัวด้านหน้าของเราเกียร์ลงเกียร์รถนะคะพี่คู่มุงคู่มือคู่มือ ปกติเลยนะคะหน้าลงหน้าเล่มก็คือน้องทำให้หมดทุกอย่างนะคะพี่นะ อ่ะ เสร็จแล้วส่วนของด้านในเดี๋ยวน้องจะพาไปดูเครื่องด้านนอกนะคะพี่ว่าเครื่องเดิมไหมเสียงเป็นยังไงบ้างสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากซื้อออนไลน์นะพี่น้องก็สามารถส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูได้เลยก่อนออกจากร้านก็มีการการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกรองแอร์ให้นะคะพี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลยนะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในรอบ หนึ่งหมื่น กิโลให้ลูกค้าก็คือลูกค้าซื้อไปครั้งแรกจบเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะปีแรกนะแล้วก็มีการต่อภาษีพรบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็คือใช้งานไปก็คือซื้อสดรอรับเล่นอย่างเดียวถ้าซื้อผ่อนก็รอแค่จ่ายงวดอย่างเดียวเลยน้องทำให้หมดทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกช่องทางในการติดต่อนะคะพี่อ่ะไปชมกันเลยห้องเครื่องกันนะคะพี่นะน้องบอกไว้เลยว่าเดิมๆเลยนะพี่รอยเม็ดอาร์ตยังอยู่แบบชัดเจนเลยนะคะตัวนี้นะตัวนี้ก็รอน้องตัดแอร์ก่อนนะคะพี่นะนี่ รอยเม็ดโอเม็ดอาร์ตมาจากศูนย์โรงงานนะคะพี่ตัวนี้นะไม่ค่อยมีไม่มีรอยขันเลยค่ะพี่ร้านของน้องมีรับประกันนะไม่มีชนหนักท่วมไฟไหม้น้ำท่วมกัดไม้แน่นอนแล้วก็ไม่มีการชนหนักเครื่องเลยแน่นอนนะพี่นะดูรอยเม็ดอาร์ตได้เลยมาออกมันจะออกมาจากศูนย์นะคะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือน้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเดือนสี่อ่าวันที่สี่เดือนสองปีหกแปดนะคะตัวนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าก็ใช้งานได้ยาวๆเลยอ่า